สวัสดีครับ วันนี้ถังเหล่าซือจะพามานั่งเรือล่องทะเลสาบเอ๋อไห่นะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ก็อยู่ที่ต้าหลี่ครับมณฑลยูนานนะครับ ซึ่ง ครั้งก่อนจำได้ไหมเราไปปั่นจักรยานรอบทะเลสาบคราวนี้เราจะลองล่องเรือดูบ้างนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ก็มีบริการล่องเรือนะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจทัวร์นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยหยวนหรือประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ว่า หนึ่งร้อย นี่คือเขารวมไปที่อื่นด้วยนะ ไปถ้ำมังกรฟ้านะครับ แล้วก็มีอาหารเที่ยงให้กินมื้อหนึ่ง แล้วก็พามาล่องเรือ แล้วก็พาไปดูบ้านชาวป่ายครึ่งวันนะครับ แต่ถ้าล่องเรือปกติเนี่ยก็น่าจะถูกกว่านั้นนะครับ ทีนี้ ทะเลสาบเอ๋อไห่เป็นทะเลสาบที่ชื่อว่าอะไร เป็นทะเลสาบที่ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อเรื่องพญานาคครับ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำโขงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนเนี้ยแถวนี้จะเป็นที่ตั้งของอาณาจักรน่านเจ้านะครับ ก็เลยเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นต้นบรรพบุรุษของคนไทยนะครับ แล้วก็ที่ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยก็จะมีวิธีการประมงที่แปลกมากนะครับ ก็คือเขาจะใช้นกกาน้ำนะครับ ที่ชาวประมงเลี้ยงไว้จนเชื่องนะครับ ดำลงไปจับปลาครับ แล้วก็วิธีการจับปลาเนี่ยก็ มีอายุยาวนานโอ้โหเป็นพันปีนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งไอ้วิถีชีวิตชาวบ้านในการใช้นกกาน้ำจับปลาเนี่ยก็ได้ลดจำนวนลงตาม จำนวนปลาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญของการท่องเที่ยวของทะเลสาบเอ๋อไห่นะครับ